คนครับ ตอนนี้เฟสนะครับ เจอเฟสเจออะไร
เจอผึ้ง
ผึ้งผึ้งหรือมิม
รังผึ้ง
รังผึ้งหรือรังมิม
รังผึ้ง
ผึ้งนะ
เออนู่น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 
FC ครับเขาบอกว่าเคาะสามทีจะมีโชคนะ
No อย่า
No พี่หนูนาบอก no
ไปใกล้
เอ้ยมันโอ้โหเสียวเฟส
ไม่ทันอย่าเคาะนะ
เราขอแค่นี้พอเฟสนะครับ
ๆ เมื่อกี้ผมดึงเขาก็โมโห
เอาเหรอ
อย่าไปดึงเขา อย่าไปทำเขา
แล้วผมพยายามตัดต้นไม้ออก
พี่หนูนาเมื่อกี้ผมเห็นบินตัวบินมาแต่มันไม่ทำเรานะ
ไม่นะ ไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหม
อืม
อ๋อ
มีหน่อไม้ไหมเนี่ย หาสับหน่อไม้
อ่ะทุกคนครับ ก็
อยู่ก็ทำตรงนี้ได้
โอ้ รู้สึกว่าจะพึ่ง
ว้าว
จะมาพึ่งทำรังนะทุกคนนะ
ได้แต่ว่าอยู่อย่าไป
นะครับเขาเพิ่งจะมาทำรัง
เราจะทำให้มันเดินเดิน
No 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 อย่าทำอะไร
นี่ทุกคนครับ อือหือ ผมก็ไม่กล้าไปไกลกว่านี้ ผมกลัวเขาแตกตื่นนะฮะถ้าแตกตื่นขึ้นมาผมไม่โดนก่อนเลยนะครับ
ผมจะจับรังให้ดูไหม มันชัดชัดกว่าอีก
อะไรเขา
ผมจะเอาใกล้ๆ
เดี๋ยวๆแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมจะเอาใกล้ๆเออ
ใกล้ๆเหรอ อ่ะใกล้ๆนะครับ โอ้ฝีมืออะโอ้ยยอมรับเลยเฟสฝีมือจริงๆ ใกล้จริงๆ สุดยอด
สุดยอดจริง
เราเห็นตัวใกล้ๆเลย thank you thank you
ๆบ่เป็นหยัง
โอ้